สวัสดีครับ พบกับผมว่าหน่อยคือเก่าเหมือนเดิมพี่น้องทางช่องอาหาร การกินของเฮาครับผม ครับกลับมาพ้อกันมื้อนี้ก็มีเมนูมานำเสนอพ่อพี่น้องคือเก่าเหมือนเดิมครับผม นะครับมื้อนี้เฮาสิซุปบักถั่วแปบครับพี่น้องนะครับ เอาเริ่มกันเลยนะพี่น้องเนาะเพราะหลายมันสิใหญ่ห่างนะครับ เริ่มต้นก็เอาน้ำนะครับน้ำกับน้ำปลาแดกนะครับใส่หม้อข้างเตาแก๊สนะครับผม นะครับ ตั้งสมกันไว้นะครับ ข้างเตาแก๊สแล้วบัดนี้เราก็สิเอาถั่วแปบมาลงนะครับผมมาลงต้มนะครับ เราสิต้มถั่วแปบให้มันสุกให้มันเปื่อยก่อนเนาะครับพี่น้องนะครับ นี่ครับลงไปเลยครับ เสร็จแล้วครับเปิดแก๊สนะครับผม บ่ต้องโดนตั้งดีลืมเปิดแก๊สพี่น้องนะครับ โอเคครับ ตีแก๊สพอดีแล้วครับ ปิดหม้อไว้ รอสุกครับผม ครับ รอมันสุกมันเปื่อยนะ นี่ครับ มันเปื่อยแล้วน้ำมันก็บกพอดีนะครับบกเหลือหน่อยนะครับเหลือแต่น้ำนัวละบาดนี้พี่น้อง ปิดแก๊สครับผม เริ่มขั้นตอนขั้นต่อ ไปเลยครับผม นี่ครับขั้นตอนต่อไปครับ ตำเนื้อปลาทูก่อนครับอันนี้ปลาทูแกะก้างแกะอันนี้ออกเด้อพี่น้องเด้อ เอาก้างเอากระดูกสันหลังมันออกแล้วนะครับเราสิมาตำใส่กันกับพริกป่นพี่น้องนะครับ พริกป่นแล้วแต่ ไผสิใส่น้อยใส่หลายเด้อพี่น้องพริกป่น ไผมักเผ็ดน้อยเผ็ดหลายแล้วแต่มักนะครับ อันนี้ผมใส่2ช้อนนะครับประมาณนี้นะครับ แล้ววันนี้เรามาตำให้มันแหลกนะครับพี่น้อง ตำให้เนื้อปลามันแหลกมันมุน แตกใส่กันนะครับผม ตำไปเรื่อยพี่น้องตำไปเรื่อยให้มันแหลกมันเข้ากันหมดนะครับ เอาวันนี้ผมขออนุญาตรวบรัดตัดตอนนะพี่น้องเนาะ แหลกแล้ววันนี้ก็เนี่ยครับเอา ถั่วแปบที่เราต้มไว้เอามาใส่เลยครับผมมาใส่ มาตำใส่กันกับปลานะครับ ตักลงยังร้อนๆอยู่พี่น้องควันห่วยๆอยู่นะครับ ต้มเมื่อกี้นี่ หยอกลงจักหน่อยเอาบัดนี้เราสิปรุงไว้แล้วเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้นะครับ ผงชูรสสิใส่ผงชูรสก่อนมันจั่งสิทั่วนะครับใส่แล้วก็ตำไป ตำให้มันทั่วถึงนะครับ แต่ถ้าใส่ทีหลังเดี๋ยวมันสิอยู่ ไปบ่ทั่วนะครับอยู่ก้อนไผก้อนมัน ตำไปเรื่อยพี่น้องตำมันเข้ากันกับเนื้อปลาพู้นล่ะครับ ครับถั่วพอดีก็ถั่วมันก็แตกแหลกพอดีแล้วครับ นะครับรวบรัดตัดตอนมาครับพี่น้องบัดนี้ก็ ตำแหลกแล้วเราก็เนี่ยครับเอาน้ำต้มถั่วแปบน้ำปลาแดกนะครับที่เหลือใส่ถือว่าเอามาใส่ปรุงเลยพี่น้องนะครับเพราะมันนัวมันมีความเค็มความนัวอยู่แล้วครับผม นะครับ นัวมันเค็มอยู่แล้วน้ำปลาแดกที่เราใส่ไปเมื่อกี้นะครับ ให้เราซอยต้นหอมใส่เลยพี่น้องนะครับ ถือว่าแล้วแล้วนะครับ ใส่ต้นหอมนะครับ ซอยไปเรื่อยครับ ต่อไปก็สิแม่นนี่ครับ ผักชีไปเรื่อยครับผมหอมเปรย์นะครับ ใส่หอมเปรย์ 3-4 ใบพี่น้องบ่ต้องใส่หลายนะครับ ของมันน้อยใส่ตามความเหมาะสมล่ะครับผมนะครับ ใส่หอมเปรย์ใส่ต้นหอม ต่อไปก็สิแม่นสะระแหน่พี่น้อง ใส่สะระแหน่นำมันหอมนะครับผม นี่ครับ ซอยใส่แหน่ใส่นำ กลางกับต้นใบใหญ่ๆนะครับ กำลังงามพี่น้องสะระแหน่ เสร็จแล้วก็นะครับ ยกให้มันเข้ากันจักหน่อยนะพี่น้อง ครับ ได้ที่แล้วครับ ยกให้น้ำปลาแดกมันเข้ากันจักหน่อยครับ จะเก็บสากเอาช้อนคนอีกทีหนึ่งครับ มันตำแห้งเดี๋ยว ต้นหอมมันซ้ำนะครับ นะครับคนๆๆครับเข้ากันจักหน่อยนะครับผม ตอนนี้พร้อมเสิร์ฟแล้วครับพี่น้องนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับพร้อมยกขึ้นเตาแล้วครับผม ยกขึ้นโต๊ะเอาผิด นะครับผมถ้าสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวผม ขออำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องไปแค่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ กับช่องอาหารการกินของเราสำหรับมื้อนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ